รู้ไหมคะว่าอายุ 30 กว่าก็เป็นวัยทองได้ ไม่ได้เกิดแค่ในคนที่หมดปจดไปแล้วเท่านั้น 7 อาการต่อไปนี้มีความเสี่ยงว่าคุณอาจเป็นวัยทองก่อนวัย 1. ปจดมาผิดปกติ 2. ร้อนวูบวาบคล้ายคนเป็นไข้ 3. นอนไม่หลับ 4. หลงลืมบ่อยๆ 5. อ่อนเพลียไม่สดชื่น 6. จุดซ่อนเร้นแห้งแสบคัน 7. ความต้องการเรื่องบนเตียงลดลง 4 สาเหตุของคนที่มีอาการวัยทองก่อนวัยคือ 1. ความผิดปกติของฮอร์โมนในร่างกายทำให้ฟองไข่ในรังไข่สลายเร็วกว่าปกติ หรือมีไข่ในฟองไข่ แต่ไข่นั้นไม่สามารถผลิตฮอร์โมนได้ 2. มีประวัติการผ่าตัดมดลูกหรือรังไข่ 3. กรรมพันธุ์ ถ้าคนในครอบครัวปจดหมดเร็ว เราก็อาจจะหมดเร็วได้ 4. มีโรคประจำตัว เช่น โรคไทรอยด์โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง เมื่อคนไข้ไปพบคุณหมอด้วยอาการปจดไม่มา คุณหมอจะทำการตรวจตั้งครรภ์ก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าพบว่าไม่ท้องจะทำการอัลตราซาวด์ถ้าพบว่ามดลูกมีลักษณะเหี่ยว โพรงมดลูกบาง รังไข่เหี่ยว มองแทบไม่เห็นฟองไข่ ก็มีความเสี่ยงที่อาจเป็นโรคนี้ได้ จากนั้นจะเจาะเลือดตรวจเช็คฮอร์โมน ถ้าฮอร์โมนผู้หญิงต่ำแต่ฮอร์โมนต่อมใต้สมองปกติ แปลว่ามีปัญหาที่รังไข่ ก็จะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นวัยทองก่อนวัย โดยจะมีอาการคล้ายกับคนที่เข้าสู่วัยทอง แต่อาการจะรุนแรงกว่ามาก เพราะเกิดจากการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนแบบเฉียบพลันดีเน่ฟลาโวพลัสมีสารสกัดเกรดนำเข้า 6 ชนิดที่เหมาะกับอาการวัยทอง โดยมีสารสกัดจากถั่วเหลืองที่มีไอโซฟลาโวนสูงถึง 40%จึงมั่นใจได้ว่าจะได้รับประโยชน์จากไฟโตเอสโตรเจน หรือเอสโตรเจนธรรมชาติจากพืช ที่มีสูตรโครงสร้างและการออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกาย ทานเพียงวันละ 1 แคปซูลหลังอาหารเย็น 1 ขวดมี 30 แคปซูล ทานได้ 1 เดือน มีเลขทะเบียนอย.ผ่านโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GAP GMP GHP HACCP และ ISO 22000 เป็นสูตรที่ออยคิดค้นร่วมกับทีมวิจัยและพัฒนา เพื่อส่งต่อตัวช่วยในการแก้ปัญหาอาการวัยทองให้ทุกคนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ